เฟิร์นข้าหลวงหลังลายที่ปลูกใหม่ในยางรถยนต์เก่า ยกวางบนกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำล้างใบ ล้างฝุ่นออกให้สะอาดค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นเฟิร์นนะคะ ปลูกไว้บนกำแพง ใส่ในล้อรถเก่าค่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลายที่ดูแปลกๆ เหมือนมีซีกเดียว แบบนี้นะคะ เป็นต้นเฟิร์นที่เติบโตมากับต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์มีความชุ่มชื้นนะคะ และมีต้นเฟิร์น สปอร์ต้นเฟิร์นปลิวไปตกอยู่ เนี่ยแบบนี้นะคะ สมมติกระถางนี้เป็นต้นไม้ เขาปลิวไปตกอยู่ที่ต้นไม้ เขาก็เจริญเติบโต เพราะได้รับความชุ่มชื้น และใบไม้ที่ทับถมกันมาตรงนั้นนะคะ ตรง ตรงต้นเฟิร์นนะคะ เขาก็ได้ปุ๋ยเต็มที่ เวลาเราปลูกนำมาปลูกลงกระถางนะคะ ใบที่ยังไม่ขึ้นหรือใบที่หายไปตรงนี้ ใบใหม่ก็จะขึ้นมาค่ะ ใบใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาก็จะเกิดวนมาจนเป็นวงกลมตามรูปทรงของเฟิร์นนะคะ ตรงกอนี้จะเห็นชัดเจนค่ะ นี่คือใบใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ สองใบนี้เป็นใบใหม่ที่ยังไม่แผ่ใบออกมานะคะ เขาก็จะวนรอบๆกอของเขานะคะ และเขาจะวนและแผ่ใบออกมาค่ะ ช่วงแรกเท่านั้นที่ดูเหมือนว่าใบเขาขาดไปนะคะ เราปลูกเลี้ยงไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานะคะ ก็จะเต็มกอเหมือนเฟิร์นทั่วไปค่ะ วันนี้เรามาปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านนะคะ ต้นเฟิร์นเป็นไม้ฟอกอากาศ ทำให้บริเวณบ้านมีความเย็นสดชื่น คลายความร้อนลง วัสดุที่ปลูกนะคะ จะใช้กาบมะพร้าวสับเพื่อให้อากาศและน้ำในกระถางถ่ายเทได้ดีค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในกระถางนะคะ และใช้ดินครึ่งส่วนค่ะ ดินจะช่วยให้รากเฟิร์นยึดติดกับวัสดุปลูกได้ดีค่ะ เฟิร์นเป็นไม้ป่าที่ชอบความชื้น ไม่ชอบความแฉะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างสถานการณ์ในกระถางให้คล้ายๆกับการอยู่ในป่าของต้นเฟิร์นค่ะ นำวัสดุปลูกใส่ลงในกระถางนะคะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อน เพิ่มมูลวัวนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ดินอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นำต้นเฟิร์นที่เราจะปลูกใส่ลงในกระถางนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลกับอีกซีกหนึ่งที่ยังไม่มีใบนะคะ เดี๋ยวใบจะเคาะจะจะงอกเพิ่มขึ้นมาเองค่ะ นำวัสดุปลูกใส่ลงไปตามช่องว่างของใบเฟิร์นกับกระถางนะคะ ให้แน่นนิดนึงนะคะ กดลงไปให้แน่นนิดนึง เพื่อให้ต้นเฟิร์นไม่โยกคลอนค่ะ กระถางที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ เมื่อปลูกต้นเฟิร์นลงในกระถางเรียบร้อยแล้ว นำไปวางไว้ในจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จุดที่ย่าย่าต้องการวางก็คือบนกำแพงบ้านด้านริมค่ะ กำแพงบ้านจะมีสี่ด้านใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นด้านริมบ้านนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ นี่คือยางรถยนต์เก่าหรือว่าล้อรถนะคะ ที่วางอยู่บนกำแพงบ้าน กำแพงบ้านฝั่งนี้ต่ำค่ะ เพราะว่าทำมานานหลายปีแล้วค่ะ อ่า ล้อรถยนต์ก็จะมีน้ำขังอยู่ นี่คือลูกมังคุดของเพื่อนบ้านนะคะ มีเถาตำลึงขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะวางบนล้อรถยนต์นี้นะคะ ก่อนจะนำกระถางเฟิร์นข้าหลวงมาวางนะคะ ต้องเอามะพร้าวสับไปใส่ลงในล้อรถยนต์ก่อนค่ะ มะพร้าวสับผสมด้วยขุยมะพร้าว จะทำให้ กระถางของเฟิร์นข้าหลวงไม่ต้องสัมผัสกับน้ำที่ขังอยู่นะคะ เพราะหากฝนตกก็จะมีน้ำขังค่ะ เฟิร์นข้าหลวงไม่ชอบที่แฉะนะคะ เราก็ป้องกันไว้ก่อน แล้วมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวที่อยู่นอกกระถาง ก็จะทำให้ ในล้อรถยนต์มีความชุ่มชื้นด้วยค่ะ ในที่สุดความพยายามก็สำเร็จแล้วนะคะ ปลูกสำเร็จแล้วค่ะ หกต้นค่ะ ตอนนี้เฟิร์นข้าหลวงได้มาอยู่ในล้อรถนะคะ ตรงนี้เป็นที่ร่มรำไรค่ะ เฟิร์นข้าหลวงไม่ชอบที่แดดจัดนะคะ ถ้าโดนแดดจัดใบจะไหม้ ใบจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เฟิร์นข้าหลวงชอบที่ร่มรำไรค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะจะมีร่มเงาของต้นมังคุดและร่มเงาของต้นกล้วยค่ะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายอีกนิดนึง ก็คือฉีดน้ำล้างใบไม้ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะอาจจะมีฝุ่นละออง หรือเศษปุ๋ยคอกเกาะติดอยู่ตามซอกใบค่ะ เศษปุ๋ยคอกหากเกาะติดอยู่นานๆ อาจจะทำให้ใบไม้เน่าเปื่อยได้นะคะ เพราะความเค็มของปุ๋ยคอกค่ะ ฉีดพ่นน้ำเป็นละอองฝอยอย่างนี้ ทำให้ต้นเฟิร์นใบเฟิร์นซึมซับความชุ่มชื้นจากน้ำนะคะ เวลาลมพัดมาก็จะปล่อยความชื้นออกมา ทำให้บริเวณบ้านของเรา ชุ่มชื้น และ คลายความร้อนได้เยอะทีเดียวค่ะ ย่าย่าหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะคะ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วมีความเห็นอย่างไรบ้าง หรือมีประสบการณ์การปลูกเฟิร์นข้าหลวง ที่อยากจะแบ่งปันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย